อันนี้ก็เป็นโรงครัวนะจ๊ะสำหรับการทำบุญในวันนี้เนาะ
เฮ้ยบรรพบุรุษไม่ต้องไหว้ เฮ้ยแล้วของยายต้องไหมเนี่ย ยายต้องถาดหรือเปล่าวะพี่ตุ้ม ในบ้านอ่ะห้องพระ
อ๋อ มันเป็นต้องเป็นสามถาด
จะสาดถาดเล็กอีกถาดใส่ถ้วยเล็กไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค จ้ะค่ะ แม่ครัวก็ขมักเขม้นมากเลยอ่ะเช้านี้ ตื่นแต่ตี 4ค่ะ แต่ว่ากว่าจะลงมือก็ตี 5จ้ะ
นี่แบบไว้ผูกใช่ไหม
อะไรจ๊ะ
ถาดแบบนี้นะ
แบบที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวอะ
เออเนี่ยนะ
ข้าวต้มนะคะข้าวต้มหมู
ต้มหมูค่ะ
เพราะว่าที่บางปะกงพระท่านก็จะฉันอาหารทะเลเป็นประจำเนาะ
มันฉันบ่อยแล้วก็เบื่อค่ะ
หมู จ้ะ ก็อยากจะกินหมูบ้างอะไรบ้างนะคะ
แต่ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงเนาะก็ต้มหมูอ่ะ
ที่พูดเข้าไปเข้าในนี้ป่ะ
เข้าค่ะ
อ๋ออยากพูดเข้า
อุ้ยเธอ
มันเป็นเรื่อง
นี้
มะยังภันเต
มายังภันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
โนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
กาลตกานัง
กาลตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้
นายนิยมยืนยง
นายนิยม
นางปราณีตยืนยง
นางปราณีตยืนยง
นายอุทัยอุดมรัตน์
นายอุทัยอุดมรัตน์
นางนกแก้วอุดมรัตน์
นางนกแก้วอุดมรัตน์
นางสาวโกสุมอุดมรัตน์
นางสาวโกสุมอุดมรัตน์
นางสาวสุขุมอุดมรัตน์
นางสาวสุขุมอุดมรัตน์
พันตำรวจเอกพิเศษจินดาอุดมรัตน์
พันตำรวจเอกพิเศษ
นางสาววัฒนาอุดมรัตน์
นางสาววัฒนาอุดมรัตน์
นางสาวบุญนาคอุดมรัตน์
นางสาวบุญนาคอุดมรัตน์
นายสว่างอุดมรัตน์
นายสว่างอุดมรัตน์
และพระภูมิเจ้าที่บ้านหลังนี้
และพระภูมิเจ้าที่บ้านหลังนี้
และเพื่อประโยชน์
และเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
ถวาย
ใช่ไหม
ฝึกไว้ฝึก
ฝึกซ้อมซ้อม ไปน้องพลอยซ้อม ซ้อมจริง ถวายอาหารค่ะ แม่ครัว
อายตูดได้หนูเว้ย
เออ
นี่ไง
แม่ครัวหัวป่า
พอแล้วมั้งเอาใส่ลังก่อน ไปกันไว้สองขวด
กระดูกถ้าจะยุ่ยดีจังเลย
ยุ่ยยุ่ยยุ่ย
ถ้าตักไม่ดีก็เละ
ผักไม่ดีมีขั้นเละนะคะ ละลายในปากแต่ไม่ละลายในทัพพี
ใช่ใช่ กระดูกหมูละลายในปากค่ะ
แต่ไม่ละลายในทัพพีนะคะ
กระดูกหมูละลายในปาก อารินดุนเนี่ยหลุดเลยค่ะ
แม่ครัวนี่ค่าตัวนี่ไม่สามารถประมาณการได้นะคะ
โอ้ไม่มีค่าตัว ได้น้ำซุปกลับบ้านก็ดีใจ
ค่าจ้างคือได้น้ำซุปกลับบ้านนะคะ
เพราะคราวที่แล้วเอาไปอร่อยมาก
ถ้าซี่โครง น้ำซุปเปล่าๆด้วย
น้ำซุปเปล่าๆนี่นั้นขอถ้วย
เว้ย จะเค็มว่ะ
ของวง
เค็มเหรอ
จะเค็มหรือเปล่า
ไม่เค็มก็ผสมน้ำใส่ อย่างละถ้วยไง
ไม่ปรุงเลยปรุงเลย
อ๋อท่านเพิ่มน้ำน้ำน้อยไปเหรอ
น้ำน้อยย่อมแพ้
ลวกน้ำเอาโรยผักชีอะไรเลย
พริกไทยเอาใส่อีกหน่อยเจ๊เอาอีกหน่อย
จานรอง จาน
หน่อยไหม
อีกหน่อยอีกหน่อยน้อยไป
น้อยไปไม้ดันเอามานี่เติมอีกหน่อย
จานรองจานรองค่ะคุณนันขอจาน
นั้นหน่อยมานะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ผักชีพริกไทยใส่ไปเลย
เอารองนะเอาจานรองก่อน
เดียวจานมาลองหน่อย
นี่ลูก
จานแล้วนี่สองใบ
เพิ่มน้ำซุปจ้า น้ำซุปอร่อย
แสดงว่าน้ำมันน้อยพอบี้ไปแล้วน้ำ
ใช่ มันอืด
ข้าวมันเลย
ใช่
อืดเต็มหม้อ
เอาวิ่งเลยลูก ลมไม่ต้องลุก
ไม่เค็มหรอกน่าจะอืดน้ำมันน้อยเพราะบี้ข้าวไปแล้วน้ำมันเลยน้อยไปนิดนึง
จ้ะ
เพราะข้าวพี่ตุ้มเขาอัดแน่นด้วย
อันนี้ก็ตุนไว้อีกเยอะเลย
ใส่ข้าวนิดเดียว
<laughs>
เอามาประเคนทีนึง
เอาแตะแตะ
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตุ้มก็อยู่ที่ บ้านชายน้ำบางปะกงนะคะ วันนี้มาทำบุญกันค่ะ ทำบุญที่บ้านนะคะ นิมนต์พระมาฉันเช้านะคะ วันนี้ก็ ถวายพระเป็น ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้ม ถวายอาหารเช้านะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศบ้านชายน้ำค่ะ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นนะคะ น้ำกำลังขึ้น แม่น้ำบางปะกงก็อย่างที่เพลงเขาบอกนะคะ น้ำมีขึ้นมีลงนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะ ช่วงกลางวัน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะคะ น้ำขึ้น น้ำหนุน แต่ดูจากทางน้ำแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มลงแล้วนะคะ ขึ้นเต็มที่แล้วก็ลงนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านจ้ะ ข้างล่างก็ไม่ใช่พื้นดินนะคะ เป็นพื้นน้ำค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างเป็นน้ำ อันนี้ก็ ข้างบ้านนะคะ เขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นท่าน้ำเอาไว้สำหรับ เอาเรือจอดนะคะ ผูกสมอเรือนะคะ ตอนนี้เรือไม่อยู่นะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะเรือ